พิธีถวายราชสดุดีพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย พิธีเปิดงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกจังหวัดยโสธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เตรียมจัดงานประจำปีและงานกาชาดรับแสงแรกแห่งสยามปี หกสี่ อุบลรับวัคซีนแอนตราเซเนกาล็อตสองประมาณเดือนมิถุนายนนี้ททท.อุบลทีมผู้ประกอบการส่งเสริมท่องเที่ยวไตรมาสสองหมอลำแอนคาบาเร่ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะพบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะอุบลราชธานีจัดพิธีถวายราชสดุดีพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยเนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่อาคารอเนกประสงค์สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานที่ เจ็ด อุบลราชธานี นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีถวายวางผ่านพุ่มถวายราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยเนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านที่มีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยและทรงพระปรีชาสามารถด้านการช่างรวมทั้งทรงให้ความสำคัญในการพัฒนาฝีมือแรงงานของช่างไทยให้มีความเป็นมาตรฐานสากลโดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจรัฐวิสาหกิจองค์กรหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนเหล่ากาชาดจังหวัดและประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมในพิธีวางผ่านพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทั้งนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติถวายพระราชสมัญญาแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้ทรงเป็นพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พร้อมกับกำหนดให้วันที่ สอง มีนาคมของทุกปีเป็นวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามชมภาพบรรยากาศงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกประเพณีหนึ่งเดียวในโลกจัดขึ้นที่อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรมาให้คุณผู้ชมได้ชมความงามกันค่ะ
วัฒนธรรมจังหวัดยโสธรด้วยรวมไปถึง
ที่เวทีกลางหน้าที่ว่าการอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนายธงชัยแสนทวีสุขผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีพร้อมเจ้าหน้าที่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวร่วมพิธีเปิดงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน นายศรีศรีพุทธรินทร์นายอำเภอมหาชนะชัยกล่าวว่างานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกมีความเป็นมาตามประวัติพระพุทธศาสนาที่ปรากฏในพระไตรปิฎกส่วนที่ว่าด้วยพระสุตตันตปิฎกบทปรินิพพานสูตรกล่าวว่าดอกมณฑารพซึ่งเป็นดอกไม้บนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีความสวยงามและมีกลิ่นหอมเป็นพิเศษเวลาที่ดอกมณฑารพจะบานและร่วงหล่นลงมายังโลกมนุษย์ก็ต่อเมื่อมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญทางพระพุทธศาสนาได้แก่เหตุการณ์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้ปรินิพพานจาตุรงคสันนิบาตและทรงแสดงธรรมจักรกัมปวัตนสูตรสำหรับชาวอำเภอมหาชนะชัยได้มีการนำข้าวตอกมาร้อยเป็นสายยาวๆแล้วประกอบการเป็นมาลัยข้าวตอกรูปแบบต่างๆอย่างสวยงามเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในวันมาฆบูชาวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามของทุกปีและต่อมามีการพัฒนาไปสู่การประกวดมาลัยข้าวตอกขนาดใหญ่ประกอบกับขบวนนางรำและขบวนแห่ที่ตกแต่งประดับประดาอย่างสวยงามจนกลายเป็นงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกที่ยิ่งใหญ่ของอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร และถือว่าเป็นการจัดงานแห่มาลัยข้าวตอกหนึ่งเดียวในโลกนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมา ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลายจังหวัดในประเทศไทยประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ระลอกที่สอง และเพื่อเป็นการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อำเภอมหาชนะชัย โดยการอนุญาตของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดยโสธร จึงได้กำหนดจัดงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพียงวันเดียว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานและพัฒนางานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกให้ดำรงอยู่อย่างยั่งยืนคงเอกลักษณ์ความเป็นไทยให้กับเยาวชนรุ่นหลังเพื่อส่งเสริมและเชื่อมโยงงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกไปสู่การท่องเที่ยวจังหวัดยโสธรและการท่องเที่ยวในภูมิภาคเพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีของประชาชนเพื่อส่งเสริมให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่สำหรับผลการประกวดมาลัยข้าวตอกชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรประเภทสายฝนรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งชุมชนคุ้มฝั่งแดงพัฒนาหมู่ที่สาม รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งโรงเรียนผ่องแผ้วศึกษาปัญญานุสรณ์รองชนะเลิศอันดับที่สององค์การบริหารส่วนตำบลฟ้าหยาด ประเภทมัดข้อรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลพระเสารองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งชุมชนหมู่ที่เก้ารองชนะเลิศอันดับที่สองชุมชนคุ้มวัดหอกล่องหมู่ที่สี่ จังหวัดอุบลราชธานีเตรียมการจัดงานประจำปีและงานกาชาดรับแสงแรกแห่งสยามยนต์สาวงามผ้ากาบบัวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ถึงวันที่ สี่ เมษายนนี้นะคะ ชูในเรื่องของการแต่งกายผ้ากาบบัวทั้งเมืองกระตุ้นเศรษฐกิจไทย ที่ห้องประชุมที่ทำการปกครองจังหวัดอุบลราชธานีศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีนายวิรุธวิชัยบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนางยุพาพรวิทูลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีประชุมหัวหน้าส่วนราชการเตรียมจัดงานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ถึงวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บริเวณลานขวัญเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี รวม สิบ วัน สิบ คืน ภายใต้ทีมงานรับแสงแรกแห่งสยาม ยนต์สาวงามผ้ากับบัว เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี รวมทั้งแสดงผลงานผลิตภัณฑ์ของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเปิดตัวสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนของกลุ่มผลิตภัณฑ์จากทุกอำเภอ การแสดงเทศกาลของส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมทั้งการประกวดการแต่งกายผ้ากาบบัวของผู้เข้าร่วมงาน และการประกวดบนเวทีกลาง รวมทั้งการแสดงของกำนันผู้ใหญ่บ้าน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การประกวดหมอลำ การจัดทำแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยว และผู้มาเที่ยวชมงานได้ร่วมชมช็อปแชะแชร์ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีการท่องเที่ยวและมีการจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับชุมชนต่อไป รวมทั้งมีการออกร้านแม่บ้านมหาดไทยลุ้นรับโชครางวัลมูลค่าเกือบ สอง ล้านบาท เพื่อหารายได้มอบทุนการศึกษา และสร้างบ้านช่วยคนจนและด้อยโอกาสในจังหวัดอุบลราชธานี และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน และชมฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินนักร้องลูกทุ่ง และสตริงทุกคืนและการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อ รุ่นประชาชนทั่วไป รุ่นเยาวชน และรุ่นอาวุโส ชิงถ้วยรางวัลจากผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี จากนั้นจังหวัดอุบลราชธานียังได้มีมาตรการคุมเข้มโควิด สิบเก้า ทางเข้าออกบริเวณงานทั้ง เจ็ด ประตู มีมาตรการคัดกรองอุณหภูมิ สวมหน้ากาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลาย ไม่พบผู้ป่วยโควิดเพิ่มแต่อย่างใด อุบลราชธานีรับวัคซีนแอนตราเซเนกาล็อตแรกประมาณเดือนมิถุนายนนี้ ประชาชนเชื่อว่าหลังจากได้รับวัคซีนแล้วค่ะจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจการค้าและการท่องเที่ยวในประเทศให้ดีขึ้นตามลำดับ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่ตลาดหนองบัวเทศบาลนครอุบลราชธานีเพื่อทำการสัมภาษณ์ความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ที่รัฐบาลได้นำเข้าประเทศไทยวันแรกเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาโดยได้สัมภาษณ์นางเด่นใจอุ่นใจและนางพิญญาดาราชคำผู้ประกอบการร้านค้าของชำได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าหากการฉีดวัคซีนมีประสิทธิภาพก็มีความพร้อมที่จะฉีดเพราะหลังจากประชาชนได้รับวัคซีนตามเป้าหมายแล้วจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจการค้าและการท่องเที่ยวในประเทศให้ดีขึ้นตามลำดับ ทางด้านดร.วิโรจน์เสมรำหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าสำหรับจังหวัดอุบลราชธานีจะได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในล็อตที่สอง คือวัคซีนแอนตราเซเนกาซึ่งจะได้รับประมาณเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยคณะกรรมการควบคุมโรคได้จัดเตรียมวางแผนบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า สำหรับชาวจังหวัดอุบลราชธานีได้แต่งตั้งให้คณะกรรมการขึ้นมา ห้า ชุดประกอบด้วย หนึ่ง คณะประชาสัมพันธ์ซึ่งจะให้ความรู้แก่พี่น้องประชาชนเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆของวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า สอง คณะแพทย์พยาบาลเภสัชหรือนักวิชาการที่เกี่ยวข้อง สาม คณะที่ติดตามดูบุคคลต่างๆที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า สี่ คือคณะข้อมูลประชากรชาวจังหวัดอุบลราชธานีทั้งหมดและ ห้า คณะวางแผนให้บริการการฉีดในแต่ละแห่งโดยกลุ่มเป้าหมายแรกที่จะได้รับวัคซีนตามนโยบายของส่วนกลางคือบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือคนที่มีโอกาสเสี่ยงในการสัมผัสผู้ป่วยและมีโอกาสที่จะได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า ทางด้านผลข้างเคียงมีผลการประเมินสำหรับการฉีดทั่วโลกจะมีอาการต่างๆซึ่งไม่รุนแรงมีอาการปวดบริเวณที่ฉีด เจ็ดสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีอาการอ่อนเพลียหลังจากฉีด สามสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มีการปวดศีรษะ ยี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ยี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ รู้สึกหนาว สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีอาการไข้ สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เกิดอาการบวม สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปวดบริเวณข้อต่อ สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และมีอาการคลื่นไส้ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้วัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า มีความปลอดภัย อาจมีผลข้างเคียงบ้าง แต่ไม่ร้ายแรงแก่ชีวิต การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอุบลราชธานีนำทีมผู้ประกอบการพบปะบริษัททัวร์ภาคตะวันออกร่วมเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวไตรมาสสองหมอลำแอนคาบาเร่แอดภาคตะวันออกเฉียงเหนือกระตุ้นตลาดท่องเที่ยวหลังปลดล็อกโควิด นายธงชัยแสนทวีสุขผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีนำผู้ประกอบการการท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดยโสธรและจังหวัดอำนาจเจริญร่วมกิจกรรมส่งเสริมการขายการท่องเที่ยว Amazing อีสานไตรมาสสองหมอลำแอนคาบาเร่กระตุ้นตลาดท่องเที่ยวหลังปลดล็อกโควิด สิบเก้า พบผู้ประกอบการท่องเที่ยวทั่วประเทศในช่วงเช้าเป็นกิจกรรม Business Networking เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการร่วมเจรจาซื้อขายในรูปแบบ Table Top Sale โดยจัดขึ้นที่จวดคาเฟ่ถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นบ้านศิลาตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น
<coughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานี เราได้นำผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวจากพื้นที่จังหวัดรับผิดชอบประกอบด้วยอุบลราชธานีอำนาจเจริญและก็จังหวัดยโสธรนะครับมาร่วมดำเนินการส่งเสริมการขายที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ โดยฝ่ายทางอุบลเนี่ยเราเป็น seller ก็คือเป็นผู้ขาย เรานำสินค้าทางการท่องเที่ยวมาขายให้แก่ผู้ประกอบการทางการท่องเที่ยวทางฝั่งภาคตะวันออกทางฝั่งภาคกลางนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของทางพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีอยู่แล้วนะครับ สำหรับสินค้าที่เรานำมาขายนั้นก็เป็นเรื่องของหลักๆก็คือเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมเรื่องของธรรมะเรื่องของธรรมชาตินะครับ สิ่งที่เราจะต้องขาย ในอันดับแรกก็คือเรื่องของธรรมชาติณตอนนี้นะเป็นช่วงฤดูหน้าแล้งนะครับ เกาะแก่งต่างๆก็เริ่มโผล่นะครับหาดทรายแก่งหินนะที่สวยงาม นะครับแล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมนะครับเรื่องของถนนคนเดินเขมราชนะครับแล้วก็มี งานประเพณีที่ยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในโลกก็คืองานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก สิ่งที่จะต้องตามมาอีกตัวหนึ่งก็คืองานประเพณี บุญบั้งไฟที่ยโสธร งานประเพณีแห่เทียนพรรษาที่ยิ่งใหญ่ ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับเรื่องของ เรื่องของธรรมะนะฮะธรรมะก็คืออุบลมีเกจิอาจารย์ที่โด่งดังนะครับแล้วก็เป็นที่เคารพนับถือของชาวพุทธศาสนาหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาแล้วก็หลวงปู่ชานะครับ ที่สำคัญก็คือเรามีอุทยานที่จะฝึกในเรื่องของการนั่งวิปัสสนากรรมฐานนะครับนอกจากนี้แล้วก็ยังมีอาหารการกินนะครับมีชุมชนน่ารักสำหรับให้เราไปเยี่ยมเยือนนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้าน ช่างหม้อนะครับที่อำเภอเมืองนะครับที่อำเภอเขมราชแล้วก็ที่อำเภอโขงเจียมหมู่บ้านกลุ่มหมู่บ้านตะมุยแล้วก็หมู่บ้านท่าลงนะครับ ทั้งหมดเหล่านี้นะครับ เรามีนำเสนอที่เมืองอุบลราชธานียโสธรและอำนาจเจริญนะครับอาหารการกินก๋วยจั๊บแน่นอนนะครับท่านท่านมาท่านพลาดไม่ได้นะครับอาหารจากแม่น้ำโขงนะครับแล้วก็ความมีมิตรไมตรีของ ชาวบ้านของ ชาวอุบลราชธานีนะครับ ท่านมาอุบลรับรองท่านจะมีความปลอดภัยนะครับมีความสุขในการเดินทางมาที่สำคัญนะครับท่าน มีความอิ่มเนื้อนะครับอิ่มใจอิ่มกายและก็อิ่มบุญด้วยครับ
วันนี้จังหวัดอุบลของเรานะคะได้มาในงานกิจกรรมส่งเสริมการขาย Amazing อีสานนะคะ ก็มานำเสนอผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวของอุบลนะคะ ก็มีโปรแกรมท่องเที่ยวมานำเสนอกัน เยอะแยะเลยนะคะสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ วันนี้เรามาเป็นผู้ขายนะคะ ช่วงหลังโควิดก็กระตุ้นการท่องเที่ยว มีโปรโมชั่นดีๆจากจังหวัดอุบลนำเสนอให้นักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ วันนี้มีผู้ประกอบการมากมายนะคะ อย่างเช่นสวัสดีอินโดจีนทราเวลนะคะ สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สี่ แปด หก หก แปด ค่ะ ยินดีนะคะ ที่จะให้คำปรึกษาค่ะ
จากนั้นในช่วงบ่ายเวลา สิบสามนาฬิกานายธงชัยแสนทวีสุข ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีนำผู้ประกอบการร่วมพิธีเปิดงานส่งเสริมการขายการท่องเที่ยว Amazing อีสานไตรมาสสองหมอลำแอนคาบาเร่ณห้องขอนแก่นฮอลล์เซ็นทรัลพลาซาจังหวัดขอนแก่นโดยมีนายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานทั้งนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.ภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือและททท.ทั้ง แปด สำนักงานที่ดูแลครอบคลุม ยี่สิบ จังหวัดในภาคอีสานได้กำหนดจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายการท่องเที่ยว Amazing อีสานหมอลำแอนคาบาเร่เป็นการนำทีมผู้ประกอบการในภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือจับคู่การขายกับผู้ประกอบการภูมิภาคภาคตะวันออกและพบปะเสนอขายสินค้าและเส้นทางการท่องเที่ยวกับภูมิภาคต่างๆจำนวนกว่า หนึ่งร้อย รายโดยรักษาแนวทางรูปแบบเที่ยววิถีใหม่สไตล์ New Normal เพื่อสร้างมาตรฐานการท่องเที่ยวยุคใหม่และกระตุ้นการขายภายในประเทศให้กลับมาคึกคักลักษณะการเจรจาธุรกิจรูปแบบ บี ทู บี Business to Business และ บี ทู ซี Business to Customer ซึ่งเสนอขายผ่านช่องทางออนไลน์เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการที่สนใจจากทั่วประเทศได้ร่วมรับฟังและซื้อขายได้อย่างทั่วถึงจากช่องออนไลน์ภายในงานมีการเปิดตัวแคมเปญโครงการของททท.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีความสดใสและน่าสนใจโดยการนำแพลตฟอร์มดิจิทัลมาใช้เพื่อรองรับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวยุคใหม่โดยททท.ได้ร่วมมือกับเพจ Snake Out จัดโครงการเที่ยวตัวปลิวชิวอีสาน เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของนักท่องเที่ยวแบบเฉพาะกลุ่ม ทางด้านนายสมชายชมภูน้อยผู้อำนวยการภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ททท.กล่าวว่าโดยการจัดงานส่งเสริมการขายในไตรมาสที่หนึ่งนั้นจัดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาซึ่งได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้ประกอบการที่เข้าร่วมสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ไตรมาสสองจะเน้นการเชื่อมโยงการส่งเสริมการขายระหว่างภาคอีสานและภาคตะวันออกซึ่งมีสินค้าทางการท่องเที่ยวที่รับความสนใจและตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายของทั้งสองภูมิภาคถือเป็นการต่อยอดการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศช่วงฤดูการท่องเที่ยวให้คึกคักมากขึ้นกิจกรรมส่งเสริมการขายการท่องเที่ยว Amazing อีสานไตรมาสสอง หมอลำแอนคาบาเร่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกำหนดจัดงานทั้งหมด สี่ ครั้งใน สี่ ไตรมาสของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งนี้เป็นการเชื่อมโยงการส่งเสริมการขายระหว่างภาคอีสานกับภาคตะวันออกถือเป็นการต่อยอดการส่งเสริมการขายการท่องเที่ยวในประเทศของแต่ละภูมิภาคให้คึกคักมากยิ่งขึ้นตามแคมเปญการท่องเที่ยวใหม่ของททท.ออกไปช่วยเมืองไทยออกไปเที่ยวเมืองไทยการจัดงานในครั้งนี้มีผู้ประกอบการท่องเที่ยวที่ร่วมเจรจาซื้อขายภาคอีสานและภาคต่างๆรวมทั้งสมาพันธ์สมาคมด้านการท่องเที่ยวต่างๆกว่า หนึ่งร้อย รายและคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมออนไลน์ไม่ต่ำกว่า สามแสน คนโดยมีความมุ่งหมายที่จะกระตุ้นตลาดการท่องเที่ยวในประเทศให้กลับมาคึกคักส่งเสริมบรรยากาศการท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวมีความมั่นใจและอยากเดินทางควบคู่กับการสร้างความเชื่อมั่นแก่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยด้วยมาตรฐานชาและการท่องเที่ยววิถีใหม่สไตล์ New Normal สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลที่มุ่งฟื้นฟูอุตสาหกรรมท่องเที่ยวให้กลับมาเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วย
แล้วไม่เสี่ยงนะครับ แล้วก็เงินในกระเป๋าด้วยนะครับ ทีนี้เราจะมีอะไรครับ อันนี้จะปัจจัยบวกนะครับ ตอนนี้คือ
ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตรราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปีกบนกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ถาดละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งถาดละ หนึ่งร้อยห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สองถาดละ หนึ่งร้อย บาท ไข่ไก่เบอร์สามถาดละ เก้าสิบ บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเทียมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท หอมแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท
ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ขายออก สองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบหก บาท ขายออก สองหมื่นห้าพันสามร้อย บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล ยี่สิบสามบาท เก้าสิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบสี่บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบห้าบาท เจ็ดสิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ยี่สิบหกบาท ห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาเก้านาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสิบสามนาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว วี Cable ที วี อุบลและเพจโสภณเคเบิลทีวี และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง สี่สิบห้า สี่ แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ